ก็สวัสดีครับทุกคนจากเมือง Nagoya ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ออกไปหาของกินดีกว่า เพราะว่าเพิ่งตื่นตอนนี้ สองทุ่มครึ่งนะครับ แต่ไม่ได้จะออกไปชุดนี้นะ คือด้วยความที่พักสไตล์เรียวกังแบบเนี้ย มันจะเป็นแบบเนี้ยทุกคน ใครมาญี่ปุ่นน่าจะเคยพัก เดี๋ยวพาไปดูบ่อออนเซ็นก่อนดีกว่า นี่เหรอมั้งเมนสปา หวังว่าจะไม่มีคนอยู่ เพราะว่าจริงๆมันก็ถ่ายไม่ได้ใช่ไหมข้างใน มีคนอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อนนะ เท่าที่ยืนฟังก็คือไม่ได้ยินเสียงน้ำคือผมไม่อยากเปิดไปไงมันถ้าคือเปิดไปแล้วมีคนอยู่เขาโป๊ไงแล้วนี่ไม่อยากเห็น นึกออกปะขอไม่มีคนอยู่แล้วกันเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงน้ำเลยเปิดไงเปิดยากจัง ไม่มีคนอยู่ โอ้ นี่สินะแช่ออนเซ็นผมเคยแช่ออนเซ็นไปครั้งเดียวเองตอนอยู่ที่บ้าน แบบว่าไปแช่ออนเซ็นสปาอ๋อนี่คืออาบน้ำมาตรงนี้ก่อนใช่ไหม คือฉากมันก็อาจจะคุ้นๆหน่อยที่นี่มันแยกชายหญิงแหละนะครับ พอเขาเขียนว่าเป็นของเมนอย่างเดียวผู้หญิงน่าจะอีกห้องหนึ่ง ก็มาอาบน้ำตรงนี้มันน่าจะมีห้องซาวน่าอยู่นี่ ห้องซาวน่าปิด 4 ทุ่มครับมีคนอยู่ไหมเนี่ย ไม่เห็นอะไรเลยหันกล้องมาทางนี้ก่อน เปิดไง เหยียดแม้มเปิดยังไงนี่ ห้องซาวน่าเปิดไม่ได้ทุกคน มันเปิดยังไงมันแข็งแรงจัด ห้องซาวน่าที่ปิดตายเฮ้ยเปิดยังไง เลื่อนเหรอ เลื่อนก็ไม่ได้อะ โอเค โอ้ไม่เข้าก็ได้ เออช่างมัน คือเขาบอกว่า Nagoya เนี่ย เป็นหนึ่งในเมืองที่น่าเบื่อที่สุดของญี่ปุ่นนะ แต่ผมไม่รู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นโดยเฉพาะตรงย่านซากาเอะ คือถ้าไปเปรียบเทียบกับพวกโตเกียวโอซาก้ามันก็จะ ไม่ได้ vibe เดียวกันป่ะคนละ feel แต่นี่ครับย่านซากาเอะมันขึ้นได้ใช่ไหม ผมจะลองไปขึ้นดูดีกว่าทุกคนมันคืออะไรไม่รู้เนี่ยเดินขึ้นมาจากรถไฟใต้ดินก็เห็นเลยนะครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันเป็นย่านที่คนไปเดินช้อปปิ้งหาร้านข้าวกินตามปกติแต่พอเดินเดินไปผมรู้สึกว่ามันดันมีอะไรมากกว่านั้น日本語わかりません。
あ
外人です。
あ、大丈夫は日本語大丈夫。
日本 I speak English.
外国、外国。
No, I'm looking for a food. <laughs> เป็นร้านที่แปลกมากทุกคนเปิดตั้งแต่ 11:30 นจนถึง 26 โมง <laughs> แปลว่าอะไร 26 โมงไม่เคยเจอมาก่อน คือร้านนี้มีแจกผ้าด้วย ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าผมมือใหม่ ในการเที่ยวญี่ปุ่น มีแจกผ้า ข้างนอกคือร้อนมากเลย Nagoya ตอนเดือนตุลาคมนะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้ามาคนเดียวพูดภาษาเขาไม่ได้ ก็ต้องกินข้าว เป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วこれお願いします。
水餃子。
はい
水餃子。
はい
はい、一つ。
一つ。でもビールビールありますか？
はい。ビールとお
ありがとうございます。
肉ですね。
ไหนใครบอกว่าคนญี่ปุ่นไม่ต้อนรับนักท่องเที่ยว อาจจะเพราะว่าที่นี่มัน Nagoya บางทุกคนไม่ได้เป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวเยอะผมไม่เห็นนักท่องเที่ยวหัวทองผมบลอนด์เลยที่นี่นะต่างจากโตเกียว
こ
はいはいありがとうございますลุงเขาดูรักงานที่ทำ เมื่อกี้มีลูกค้าวิ่งออกไปข้างนอกใช่ไหมไม่ได้วิ่งดิออกจากร้านกินเสร็จแล้ว ลุงเขาวิ่งตามไปด้วยแล้วก็ก้มหัวเราผมถ่ายไม่ทันส่วนอันนี้ทุกคน เหมือนเป็นบะหมี่เกาหลีแต่เขาใช้คำว่าจาจาเมนแทนน่าจะปรับเป็นราเมงสไตล์ญี่ปุ่น ให้ดูใกล้ๆโคตรน่ากินจริงๆผมว่าแค่นี้ก็อิ่มแล้วนะ คือพอกินไปเรื่อยๆเนี่ยรสชาติเริ่มรู้สึกเหมือนราดหน้า ไม่เคยกินเหมือนกันทุกคนแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นราดหน้าที่ใส่ซอสเทริยากิอะ แต่มันเหมือนกินราดหน้ามากน้ำซอสมันอะ แล้วไม่รู้ว่าผมคีบตะเกียบนี้ไม่เป็นหรือยังไงเนี่ยโอเสียชาติเกินหมด เส้นแข็งไปหน่อยนะลุงแต่ว่า เชฟเขาน่าจะ เอามาจาก นี่ทุกคนดูทุกคนดู เห็นปะ แบบออกไปแล้วก็ไป ก้มโค้งคำนับ ถือว่ารักในงานที่ทำนะครับすみません、お会計お願いします。ごちそうさまでした。
ありがとうございます。
美味しいです。
ありがとうございます。
โอ้ありがとうございますโอเคครับ ออกมาแล้วอิ่ม
ありがとうございました。
แล้วก็ตัวเนี่ยมาเขาก็โค้งก้มหัว อิ่ม5 ทุ่มไปไหนต่อดีทุกคน คือข้างหน้ามันมีแบบ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็เจออีกすみません。ドンキホーテはどこですか？
ドンキホーテ。
โอ้ドンキホーテありがとう thank you ありがとうคือผมอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก แต่คิดว่านั้นน่าจะเขียนว่าแบบ24 ชั่วโมงป่ะ เพราะส่วนใหญ่บางสาขามันเปิด 24 ชั่วโมง อันนี้ก็น่าจะมี 4 ชั้น แต่ผมจะไปชั้น 3 เพราะว่าจะไปซื้อรองเท้า คือชั้นนี้มันมีเสื้อผ้าแล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า พวก item ต่างๆ หูฟังอะไรพวกนี้นะครับ แล้วผมก็จะสอยถุงเท้ามาสัก 3-4 คู่แล้วกัน แต่ผมกำลังหารองเท้าอยู่ ผมอยากได้รองเท้า อันนี้ทีวีครับ อันนี้ดูทีวีกันทำไมครับ มายืนดูด้วยก็ได้น่าจะตลก ก็โดนัลด์ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์ครับ อันนี้ยืนดูทีวีกันตรงนี้เลยเหรอ เท่าไหร่อ่ะ TCL เครื่องนี้ 30,000 เยนก็ประมาณ เท่าไหร่วะ ถ้า 30,000 เยนก็ประมาณ 6,000 ผมจะมาสนใจราคาทีวีทำไม อันนี้ก็อะไรครับทุกคน ผมติดใจมากเลย ถุงทอง ถุงสีทอง ให้โชคให้ลาภ อ๋อเป็นแผ่นซีดีทุกคน ข้างในเป็นอะไรอ่ะ ใครอ่านญี่ปุ่นออกก็คอมเมนต์บอกได้นะ มันเป็นซีดีอะไร แต่คืออะไรที่มันเป็นซีดีดีวีดีกับญี่ปุ่นตรงนี้มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่พวกเนี้ยเรท18 บวก ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเวลามีคนบอกว่ามาดองกี้ก็คือ อยู่ข้างในได้แบบ หลายชั่วโมงอ่ะ ผมเข้ามาตั้งแต่ตอน5 ทุ่มตอนนี้ออกมาตี 1แล้วทุกคน2 ชั่วโมงอยู่ในนี้แล้วไปไหนต่อดี คือผมขอออกตัวก่อนเลยว่าหลายคนน่าจะเก่งเที่ยวประเทศนี้มากกว่าผมนะ เพราะว่าก็ไปกันมาทุกซอกทุกมุมแล้วใช่ไหมแล้วผมจะเดินวนทำไมเนี่ย แต่ feel นี้คือชนบทญี่ปุ่นผมชอบมาก เมืองเล็กๆเงียบๆนะ และอย่างหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ในญี่ปุ่นที่ต้องมานะก็คือ ตู้กดน้ำครับ มันจะมีเยอะมากทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว มันจะมีทั้งน้ำที่เราอยากได้ แล้วก็น้ำที่เราไม่อยากได้ ขอเพียงแค่เราต้องลองนะครับ ส่วนตอนนี้คือผม ไม่แน่ใจว่าจะต้องขึ้นรถบัสตรงนี้ไหม เป็นรถบัสเล็กๆนะ ดูตาม Google Map อย่างเดียวเลยเนี่ย นี่คือมาตาม Google Map นะ มีแต่ใจเท่านั้น เราจะรู้ได้ไงว่าอันนั้นอันไหนมันเป็นสาย8สาย8ซะด้วยคันนี้หรือเปล่าเนี่ยすみません。はい、緑が丘に行きたい。
あ、こちらです。
This one. あ、
はい。
ありがとうございます。เมื่อไม่รู้อะไรก็ต้องถามใช่ไหมทุกคน คิดว่าน่าจะถูกนะ คือ feel มันชนบทจัดอะก็หลายคนน่าจะชอบเนี่ยบ้านสไตล์แบบเนี้ยน่าอยู่อะคือมันเหมือนกับสงบร่มรื่นใช่ไหมแต่มันจะมีประตูหรือไม่ก็ศาลเจ้าหลอนๆอยู่ ซ่อนตัวอยู่แถวนี้ มาดูกันว่าผมจะต้องลงที่ไหนนะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าที่นี่คือการมาญี่ปุ่นครั้งแรกของผม เน็ตที่ผมใช้ที่นี่ก็คือ eSIM ของ Vacay ครับทุกคน คือที่ผมเลือกใช้ของ Vacay Package KDDI Unlimited ตอนมาญี่ปุ่นเนี่ย ก็เพราะว่าเขาให้เน็ตมาแบบ Unlimited จริงๆ ไม่มีลดความเร็ว รองรับทั้ง 4G และ 5G ซึ่งพอเราเข้าเว็บ Vacay นะครับ ก็เลือกแพ็กเกจญี่ปุ่น KDDI Unlimited แพ็กเกจที่มีก็ให้เลือกทั้งแบบความเร็วเต็ม speed กับแบบความเร็ว 10 เมกซึ่งใช้งานเน็ตไม่จำกัดเหมือนกันทั้งคู่ จำนวนวันก็มีให้เลือกเยอะตามวันที่เดินทางจริง อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญในการเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศก็คือประกันการเดินทาง Vacay เขาแถมฟรีประกันการเดินทางให้กับทุกแพ็กเกจด้วย คือเหมือน eSIM ของ Vacay จะเป็น partner ที่ได้รับสิทธิ์จากผู้ให้บริการเครือข่ายท้องถิ่น KDDI โดยตรง มันก็เลยทำให้เป็นแพ็กเกจเจ้าแรกเจ้าเดียวในไทยตอนนี้เลยที่มีแบบนี้ เรื่องสัญญาณและความครอบคลุมเลยหายห่วง สามารถเล่นได้ทุกแอปอย่างแน่นอน แถมการซื้อก็ง่าย ติดตั้งก็ง่าย แค่สแกน QR code เปิดการใช้งานก่อนวันเดินทางได้เลย ส่วนใครมือถือรองรับ eSIM ก็ใช้ eSIM เหมือนผมได้เลย แต่ถ้าของใครไม่รองรับก็ใช้ตัว Vacay Card จะเป็นการ์ดสำหรับใครที่มีมือถือที่รองรับ2ซิม ก็ยังจะสามารถใช้เบอร์เดิมได้ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าโรมมิ่ง คือ eSIM ของ Vacay ผมใช้งานเองจริงและใช้มาแล้วหลายประเทศด้วย ซึ่งพอมันดีจริงผมเลยอยากมาแชร์ให้กับทุกคนได้ลองไปใช้กัน เพราะว่า Vacay มั่นใจได้ในทุกการเชื่อมต่อ คือเอาจริงๆนะทุกคน มันเงียบมากเลยอะเงียบแบบเงียบมาก มีแต่บ้านโนบิตะเต็มไปหมดเนี่ย นี่ก็บ้านโนบิตะ คือดูใน Google Map อะทุกคน มันบอกให้ผมเลี้ยวซ้ายตรงเนี้ย เลี้ยวซ้ายตรงเนี้ย ผมคิดว่ามันไม่น่าใช่นะ นี่เหรอ ทางตรงนี้เหรอ ทางเข้า ผมว่ามันไม่น่าใช่อะมันเถื่อนเกินอะแต่มันดูเหมือนเป็นทางเลย เออ ไปก่อนดีกว่า เนี่ยบรรยากาศข้างหน้าครับ น่าจะอยู่ใต้นี้เหรอมั้ง เพียงแต่ผมต้องหาทางเข้าก่อนนะ เออ มันจะไปหาทางเข้าได้ยังไงวะเนี่ย มันจะมีเหรอ คือสมมติถ้าไม่มีก็กลับมาทุกคน คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้แหละนะ ถ้าหาไม่เจอนะ แต่ว่ามันต้องมี เพราะเนี่ยมันดูเหมือนเป็นถ้ำอะแล้วข้างในน่าจะมีเป็นวัดมั้ง ไม่ก็เป็นศาลเจ้า เออ มันต้องมีมั้งแหละ ลองไปดูก่อน อันนี้คือทางเข้าเหรอเนี่ย ผมว่ามันน่าจะใช่แล้วแหละ พื้นมันเปียกอะ แสดงว่าน้ำมันท่วมเหรอ ทุกคนจะมองเห็นไหมผมว่าทุกคนจะมองเห็นเนาะแต่ประเด็นคือ ผมเดินเข้าไปคนเดียวก็ได้ ข้างหลังมันเป็นป่าผมเดินเจอทางเข้าแล้วอะ เอ้ย แป๊บนึง คือจริงๆอะผมไม่ได้กลัวอะไรนะถ้าเป็นผีเนี่ยเพราะว่าคุยกันไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนะ What the เสียงอะไรอะ มีไปได้ทั้งสองทางเนี่ย เอ้ยมันเปียกอะทุกคนแป๊บนึงนะ ผมว่าผมต้องใส่ ตะกี้เสียงอะไรอะทุกคน คือตอนนี้ครับทุกคนผมกำลังเดินลุยน้ำอยู่เหมือนจะเจอทางแยก เนี่ยเดินลุยน้ำที่แบบลุยน้ำจริงๆเนี่ย คือโอ้กว้างอยู่นะเนี่ย น้ำมันเป็นระดับ หน้าแข้งอะ หน้าแข้งยังโอเคอยู่แต่ผมยังสงสัยอยู่ว่าตะกี้นี่เสียงอะไร อย่างที่บอกครับมันไม่น่าจะมีอะไรมากมาย ยกเว้น หมี ญี่ปุ่นมีหมีแต่ที่นี่จะมีหมีไหม เดี๋ยวค่อยๆเดินแล้วกันครับ โอ้โหโคตรล่าท้าผีเลยแล้วผมมาคนเดียวจริงๆด้วย เจอทางแยกทุกคน งั้นคือแบบเนี้ยถ้าตอนที่ฝนตกหนักใช่ไหม What the hell ตรงนั้นคืออะไรอะอ๋อลูกบอลทุกคน ลูกบอลหรือถุงอะไรไม่รู้ทุกคน เฮ้ยทางนี้ก็ไปได้ต้องไปทางไหนเนี่ย ผมต้องไปทางไหนครับมันมีทั้งสามทางทางนี้ ทางนี้ แล้วก็ทางนี้ แต่ผมเห็นลูกบอลอะ เดินตามลูกบอลแล้วกัน มีลูกบอลด้วยทุกคนโคตรหลอนเลย โอ้มันเป็นถ้ำที่ใหญ่มากทุกคน ใหญ่มาก ดูดิ เป็นทางสี่แยกอะ โคตรใหญ่เลย แล้วต้องไปทางไหนต่อเนี่ย อันนั้นคืออะไรครับ ลองเดินไปดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ จริงๆคือถามว่าผมหลงทางไหมก็คือพยายามจำทางอยู่นะ ด้วย แสงไฟเนี่ยนะ แต่ฝั่งนี้เหมือนจะมีแสงมั้ง มันเป็นโพรงมันเป็นถ้ำที่แบบ อากาศในถ้ำก็เย็น นะครับ คืออันนี้มันน่าจะเป็นอุโมงค์ที่เอาไว้โอ้ยโอ้ยโอ้ยลึกแล้วตรงนี้ ลึกนิดนึงขึ้นมาสูงนิดนึง ค้างคาวทุกคน อู้ค้างคาวเพียบเลย เฮ้ยข้างหน้าอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจโอ้โอ้ชิต ข้างหน้าอะไรอ่ะอ๋อทางตันนี่ ทางตันนะทุกคน ทางตันก็กลับ คือน้ำมันก็ไม่ได้ท่วมทุกจุดอะทุกคนตอนนี้มันเป็นพื้นที่แห้งนะครับแต่เดี๋ยวผมกำลังจะหันกล้องไปฝั่งนี้แล้วกัน เพราะว่า ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเหมือนจะเป็นทางตัน หรือมันก็เป็นทางแยกคือถ้าไม่เจออะไรผมจะกลับแล้วนะไม่มีอะไรแล้วมั้งเนี่ยอุ้ย อ๋อน้ำหยดใส่ติ๋งติ๋งติ๋ง เป็นทางแยกทุกคน เป็นถ้ำหรือเป็นอุโมงค์ที่ใหญ่มากเลยนะ อุ้ยอะไรไปไหนต่อดีนะ ซ้ายขวา ขวาร้าย ขวาซ้ายร้ายพอกันอุ้ยข้างข่าว นี่นะเรามาจากนี้นะ ไปทางขวาแล้วกัน อุ้ยตกใจ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย มีซากรถด้วยเหรอ ในนี้เนี่ยนะ โหตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้ทุกคน ไม่มีล้อแล้วสนิมเกรอะคืออย่างที่บอกไปเดี๋ยวนะ หันไปเช็คข้างหลังก่อน ไม่มีอะไร ทางขวาไม่มีอะไร แล้วเข้ามาอยู่ในนี้ได้ไงอ่ะ โอ้โห คืออย่างที่บอกผมไม่ได้กลัวอะไรไงกลัวว่ามันจะมีตัวอะไรแบบเช่นงูอะไรหรือเปล่าไงเราก็ต้องดูดีๆ แต่พื้นตรงนี้แห้งก็เลยเดินได้ปกติ อันนี้คือโดนอะไรกัดเหล็กจนน่าจะ เป็นแบบนี้สภาพคือเน่า เปื่อยหมดเลยอ่ะ แต่ก็ยังดีที่เจอเป็นรถทุกคน ไม่ได้เจออย่างอื่น โอเคเรากำลังจะตามหาศาลเจ้าต่อนะครับ โอ้สุดยอด เจอรถเฉย อ้าวเริ่มเปียกอีกครั้งแล้วผมไม่ชอบเดินตรงที่เปียกๆเลยอะ น้ำมันหยุ่ยๆอะ แต่ไม่มีทางเลือกอันนี้น่าเป็นอุปกรณ์รถมั้ง สักอย่างแล้วมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย อ้าวมีขวดน้ำมีขวดน้ำด้วยทุกคน ใครเอาโค้กมาปล่อยในนี้นี่ แสดงว่ามันน่าจะมีคนอยู่ข้างใน คือกฎหลักที่เป็นกฎข้อหนึ่งเลยเวลาไปสำรวจตามสถานที่ร้างหรือว่าสถานที่เปลี่ยวๆเนี่ย ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมขอหันกล้องมานี้ก่อนแล้วกัน ผมเริ่มมองไม่เห็นทาง ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่เจอใครเลยจะดีที่สุด เพราะเราไม่รู้ว่าใครบ้างที่อยู่ใส่ในนี้นะ แล้วคนที่อยู่ใส่ในนี้เนี่ยหรือว่าไปตามสถานที่ร้างๆสถานที่เปลี่ยวๆเนี่ยส่วนใหญ่ จะอาจจะเป็นที่ยาอะไรแบบเนี้ย แต่เราเดินไปเรื่อยๆแล้วกันตามทางแป๊บ โอเคต้องเดินกลับไปทางนั้น โอเคไปต่อ ผมไม่รู้ว่าทุกคนอ่ะเคยดูหนังเรื่องหนึ่งหรือเปล่า หนังไต้หวันอ่ะที่ชื่อว่า Incantation มั้ง โอ้โอตรงนี้พื้นแห้ง เนี่ยนี่เสียงอีกแล้ว ไม่ได้เสียงค้างคาวนะผมไม่รู้เสียงค้างคาวเป็นยังไง หันมาอุ้ยเหี้ยตกใจ อย่าเข้ามาอย่างนี้สิค้างคาวเอ้ย อ๋อหรือมันจะเข้ามาหาแสงปะ นี่ครับศาลเจ้าโทริอิ มีแค่นี้เหรอ ที่ผมหาข้อมูลมามันน่าจะมีเยอะกว่านี้นะแต่ถ้ามีแค่นี้คือแค่นี้แล้วนะอย่างน้อยก็มาถึงแล้วนะเขาว่ากันว่าเป็นทางเชื่อมผ่านระหว่างโลกความเป็นกับโลกความตายทุกคนคือถ้าเดินไปเนี่ยเราอยู่ฝั่งโลกความเป็นใช่ไหมฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้นะ แล้วเรากำลังเดินข้ามไปสู่โลกความตายสักอย่างเป็นทางเชื่อมกับพระเจ้าอะนะครับเขาเชื่อกันแบบนั้น เสียงใจอีกแล้ว ผมจะไม่แตะอะไรแล้วกันนะ ดูเหมือนก็มีคนเข้ามานะเข้ามาในเนี้ยทุกคนเข้ามาทำไมก็ไม่รู้นะเข้ามาบูชาผมจะค่อยๆหันกล้องไปอย่างนี้นะเนี่ย มันก็ดูติดไฟอ่ะเห็นปะ น่าจะมีเข้ามาเฉลิมฉลองอะไรกันอ่ะ มันก็ให้ feel เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะอุ้ยข้างหน้าอะไรแดงๆอ่ะ ให้ feel เหมือน อะไรนะอุโมงค์ใต้ดินที่ปารีสอ่ะ แต่นี้คือดูจะโปร่งกว่าปะถ้าใครเคยดูอ่ะ ย้อนกลับไป หลอนอยู่นะตรงนี้ <laughs> หนังไต้หวันนะ เคยดูอยู่ แล้วลุยน้ำเหมือนกันเลยด้วยนะเป็นหนังผีไต้หวันทุกคน แป๊บนึงอันนี้อะไรเนี่ย คือถ้าคนสายตาไม่ดีจะคิดว่าเป็นอะไรห้อยอ่ะ เสียงอะไร เฮ้ยอันนั้นน่าจะเป็นทางออกหรือไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ไม่น่าจะใช่ทางที่ผมเข้ามานะผมเห็นแสงไฟตรงนั้น เนี่ยมันดูมีเทศกาลเฉลิมฉลองอะไรเนี่ยแล้วก็มีติดป้ายติดเป็น ทางลูกศรแบบนี้ด้วยทุกคนเห็นปะ บอกใครอะ ผมมาคนเดียวแล้วบอกใคร แล้วก็ห้อยไว้อย่างนี้เลยนะเฮ้ยเฮียตกใจนั่นตัวเฮียอะไรนั่นอะ ดูดิ เหมือนคนห้อยอะไรลงมาเลยอะ อันนั้นก็น่าจะเป็นก่อสร้างเอ้ยอันนี้เหมือนดู น่าจะมีคนปะแต่ผมขอไม่อยากเจอคนนะ อย่าเจอใครเลยนะ กลัวแบบเจอคนแล้ววิ่งเข้ามาหาวิ่งหนีเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วผมเลี้ยงมาทางไหนวะ ตามลูกบอลเข้ามา ช่างมันเถอะไม่เป็นไร ค้างคาวมันจะเข้ามาจู่โจมผมทำไมนี่ ไม่มีโควิดนะไม่เอาโควิด คือตอนนี้ผมกำลังตั้งหลักอยู่ว่าจะ ออกทางนี้ได้ไหมมันดูเหมือนเป็นทางออก แต่ผมไม่กล้าเดินผ่าน แบบมันดูมีอะไรวางอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะ และไอ้ตรงที่แบบอะไรอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดผมไม่อยากเสี่ยง โอ้ค้างคาวอย่าเข้ามาจ้า ผมไม่เดินต่อไปแล้วแล้วกันนะ มันดูไม่น่ามีอะไรแล้วอ่ะมันมีแค่เป็น costume ห้อยแบบเนี้ย เป็นโคมไฟ คือเขาจะมีกระดิ่งไว้ทำไมไม่แน่ใจ แล้วผมก็แพ้เสียงในหัวจัด แบบมาสั่น แต่อย่างที่บอกไม่เดินไปทางนั้นแล้วกัน คือทุกคนรู้สึกไหมว่า ไฟฉายมันเริ่มอ่อน คือผมอยู่ในนี้มาชั่วโมงหนึ่งแล้วอะน่าจะใช่นะ อยู่ข้างในถ้ำคือแบบ feel มันเอาลุยน้ำอีกแล้วเออใช่ต้องลุยน้ำต่อ อยู่ในถ้ำคือ feel เหมือน ไม่รู้วันเวลา เพราะฉะนั้นออกไปนี่อาจจะมืดแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ก็4 โมงแล้ว มาตอนเดือนตุลาก็คือฟ้ามันมืดไวอะทุกคน มาดูกันว่าผมจะ เรามาจากทางไหนนะเมื่อกี้นี้ทางซ้ายแหละ แย่แล้ว โอ้โอ ไฟฉายอย่าเพิ่งดับนะ ทุกคนครับ ผม เริ่มกลัว เพราะผมหลง แป๊บนึง มันมีสองแยกเหรอ ผมจำได้ว่ามีแค่แยกเดียวอะ แล้วคือ ลิ้นพันแล้วเนี่ยแป๊บนึง ตะกี้กูมาจากทางไหนวะ ทุกคนไปไหนดี เอาไงดี ตะกี้คือเดินมาจากทางนั้น แล้วตรงนั้นก็มีแยกอยู่ทุกคน โอเค ขวาร้ายซ้ายดี ขวาแล้วกัน ชอบแบบร้ายๆ เอ้ยใช่ทุกคนผมจำลูกบอลได้ นี่ไง คือถ้าใครจะมาตามนะครับ มันมีลูกบอลลูกเดียวด้วยนะก็เดินตามลูกบอลได้นะเลี้ยวขวาทางนี้นะ แต่ผมขอกลับก่อนดีกว่า กลับแล้วทำไมบรรยากาศมันดูเย็นขึ้น โอ้ยลื่น โอเคค่อยๆเดิน ก็ประสบการณ์การเที่ยวญี่ปุ่น ครั้งแรกวันแรกครับทุกคน น่าจะผ่านไปได้ด้วยดี เพราะว่าออกมาแล้ว ดูดิ ออกมาทีคือมืดอะ บรรยากาศคือแบบได้ยินเสียงรถได้ยินเสียงรถ มีเสียงรถผ่านพอดี มันก็โอเคนะนึกว่าจะมีเยอะกว่านี้ คิดว่ามันมีแค่นี้แหละนะครับ ให้มันมีแค่นี้แหละ ถ้ามีมากกว่านี้คือเดี๋ยวผมหลงตะกี้คือตอนขากลับผมก็หลงแล้วนะ แล้วความรู้สึกหลงในถ้ำตัวคนเดียวมันไม่ดีเท่าไหร่นะครับ อย่างน้อยก็พาตัวเองกลับมาได้แบบปลอดภัยนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปถัดไปในญี่ปุ่นนะผมจะไปทำอะไรอีกนะ ก็แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ คือตอนแรกว่าจะปิดคลิปตรงหน้าถ้ำทุกคน แต่เดินออกมาหน้าถ้ำอยู่ตรงนั้น ตรงนี้คือแบบชอบอะ ชนบทญี่ปุ่นนี่คือสิ่งที่ผมชอบมากเลย มันอาจจะดูขัดมูดกับคลิปทางคลิปไปหน่อยนะ แต่ผมต้องหาแท็กซี่ไม่ก็รถบัสก่อนอะหาป้ายรถเมล์ให้เจอก่อนเพื่อจะกลับเข้าตัวเมืองให้ได้นะ ถ้าให้อยู่นี่คือผมก็อยู่นะที่นี่ชอบมากดูดิ feel มันจะแบบข้างหลังก็จะดูน่ากลัวหน่อยใช่ไหมแต่ฝั่งนี้คือแบบ ร่มรื่นอะ ชนบทญี่ปุ่นโคตรน่าอยู่เลยทุกคน ก็เลยคิดว่าตัดสินใจปิดคลิปที่นี่แล้วกัน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนว่าผมจะไปทำอะไร ที่ญี่ปุ่นอีก